สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมปั๊มน้ำโรบินนะครับสี่แรงครึ่งสี่แรงครึ่งซูบารุ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง มันน่าจะรั่วว่ะ ไอ้ที่ว่ารั่วนี่คือมันรั่วทางเข้ามันนี่แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ มันเป็นสายใหม่ที่เราเพิ่งจะทำ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมล็อกดีๆก่อนเนี่ยมันหลุดมาอีกแล้ว มันหลุดมาอีกแล้วดับเครื่องกันไหมพี่หนึ่ง คือไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดทางเข้ามันรั่วนะ นี่นี่นี่มันหลวมเลยเห็นปะ มันหลวมมันเลยกลายเป็น ไม่ดูดอ่ะ อันนี้ทางเข้านี่ต้องระวังนิดนึงนะพี่น้องนะถ้าหลวมมันจะไม่มันจะไม่ดูดเลยนะเนี่ยเนี่ยมันหลวมเห็นปะ นี่มันรั่วตรงนี้แหละ ผมแกะพอแล้วซีนเซิร์นมันก็ไม่รั่วนี่หว่าทำไมมันไม่ดูดวะ เอาเป็นว่าเครื่อง เครื่องละแจ๋วละนะครับเป็นโรบินสี่จังหวะสี่แรงครึ่งนะพี่น้องนะเอา สี่พัน พอตัวนี้นะครับรวมส่งสองนิ้วหกร้อยลิตรต่อนาทีครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ตัวนี้ได้มาไม่แพงมันอยู่นานละเพิ่งจะมาทำเสร็จเนี่ยพี่น้อง อ่าติดง่ายติดง่าย นะครับเครื่องฟิตติดง่ายสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่เวลา เลิกใช้ปิดก๊อกนะครับปิดก๊อกได้อย่างนี้อ่าเปิดก็อย่างนี้ สตาร์ทครั้งแรกเครื่องอเนกประสงค์ก็ควรจะดันโช้คมาอย่างนี้ก่อน พอติดแล้วก็ดันโช้คกลับอ่า ก็ประมาณนี้นะคือเครื่องดูดได้แหละแต่อันนี้มันรั่ว ก็บอกเป็นไกด์ด้วยกันแล้วกันว่า ถ้าไปสูบที่บ้านคือทางเข้านี่ให้ความสำคัญนิดนึงนะครับ ถ้ามันหลวมเมื่อไหร่ลมมันก็จะรั่วจากตรงนี้มันก็ไม่มีแรงดูดอ่ะนี่เห็นไหม นี่ดูดทั้งวันน้ำก็ไม่ขึ้น เห็นนะเชื่อผมยางคุณหนึ่ง มันไม่แน่นเนี่ยตรงเนี้ย
อยู่ทั้งวันน้ำก็ไม่เข้า ใครเป็นคนใส่บอส
อ่า ฮะ
ใครเป็นคนใส่
ก็ต้องพันอ่ะต้องหายางในมาพัน
คุณเลสเกตเป็นคนพันนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสร้างสายดูดให้ให้เขาก่อนแต่ว่าเครื่องใช้ได้ปกติทุกอย่างแล้วนะครับอ่ะเผื่อใครสนใจนะ สี่พัน บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ